Esso สูพรีพัทแก๊สโซฮอล์95เต็มถังครับ
เนี่ยผมว่าจริงๆชีวิตคนนี่ก็คล้ายเครื่องยนต์เหมือนกันนะฮะคือเราก็ต้องวิ่งไปเรื่อยๆนะเพื่อจะไปถึงเป้าหมายเครื่องยนต์ก็ส่วนหนึ่งความพร้อมของตัวรถรวมไปถึงน้ำมันก็ต้องเติมตลอดนะน้ำมันก็คล้ายๆแรงบันดาลใจนะคุณโทมัสนะ
ครับก็ปกติแล้วเนี่ยผมให้ความสำคัญกับการเลือกใช้น้ำมัน ซึ่งรถบางคันก็ต้องบอกนะสำคัญมากเลยว่าต้องใช้น้ำมันพิเศษ
ครับ สำคัญสำคัญ
ก็ปกติแล้วเนี่ยผมก็เลยเลือกใช้น้ำมันที่ Esso นะครับเพราะว่าก็เชื่อว่า Esso Synergy Supreme Plus เนี่ยเป็นน้ำมันเกรดพรีเมียมนะฮะที่ผลิตจาก Shield Technology นะครับนวัตกรรมระดับโลกในการปกป้องเครื่องยนต์ถึง 2 เท่าทำความสะอาดเครื่องยนต์มากขึ้นถึง 30%แล้วก็เพิ่มอัตราเร่งนะครับให้เครื่องยนต์ตอบสนองดียิ่งขึ้นนะครับก็มี 2 สูตรด้วยกัน
ครับ
นะครับก็มีสูตร Supreme Plus Gasohol 95 น้ำมันเบนซินเกรดพรีเมียมนะครับแล้วก็ Supreme Plus Diesel เกรดพรีเมียม
อืม ผมเห็นว่าเขามีสิทธิพิเศษสำหรับผู้ใช้เยอะด้วยใช่ไหมครับคุณโทมัสครับ
โอ้ใช่ฮะก็ที่ผมสมัครใช้อยู่นะฮะก็เป็นบัตรสมาชิกที่ใช้สะสมคะแนนนะครับของ Esso Smile นะครับ
อืม
เมื่อเติมน้ำมัน Esso เสร็จแล้วเนี่ยก็บอกเบอร์โทรศัพท์ให้กับพนักงานได้เลยนะฮะไม่ต้องพกบัตร
ครับแล้วถ้าอยากสมัครนี่ต้องทำไงครับต้องบอกพนักงานว่าไงครับ
โอ้ง่ายง่ายมากฮะก็รับบัตรที่ปั๊มนะครับแล้วก็ถ้าผูกบัตรผ่านทาง LINE นะครับชื่อ Line @Esso Thailand เนี่ยฮะก็จะได้รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมนะฮะจากบริการ
อืม
Esso Smile Connect ได้อีกด้วยนะครับ
ครับ
ก็นอกจากสะสมคะแนนแล้วเนี่ยยังสามารถเช็คประวัติการเติมน้ำมันเช็คคะแนนได้ทุกที่ทุกเวลาแลกของรางวัลได้ติดตามโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกผ่านทางไลน์ได้ด้วยนะฮะครอบคลุมทั้งบริการยกรถลากนะครับบริการซ่อมฉุกเฉินบริการเติมน้ำมันฉุกเฉินแล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนี่ผมชอบมาก
อืมจริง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 ใช่
นะครับขับรถไปเนี่ยกลางค่ำกลางคืนบางทีเราไม่รู้ นะครับ
แล้วรถสมัยนี้เนี่ยไม่ค่อยมียางอะไหล่ด้วย
ถูกต้อง
เออใช่ต้องเปลี่ยนเลยครับอืมแล้วคะแนนนี้เขาไปใช้ทำอะไรได้บ้างครับคุณโทมัสครับ
นะ run flat มั่งอะไรมั่งนะฮะ ก็สามารถนำคะแนนไปใช้เป็นส่วนลดค่าน้ำมัน100คะแนนก็สามารถแลกเป็นส่วนลดได้20 บาท
โอ้ผมว่าคุ้มมากเลยนะครับก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องออกเดินทางนะครับ
ครับ